ประกาศจากทางสำนักงานนิติบุคคล ทางสำนักงานนิติบุคคลขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต้องห้ามดังต่อไปนี้ ค่าใช้จ่ายต้องห้ามคืออะไร ค่าใช้จ่ายต้องห้ามคือระบบการตรวจสอบของระบบบัญชีที่ทางคณะกรรมการชุดที่สี่เป็นผู้ออกแบบและสร้างขึ้น ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้ในการตรวจสอบและป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานนิติบุคคล โดยให้ทางสำนักงานบัญชีเป็นผู้คัดกรองหลักฐานการจ่ายเงินที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ความน่าเชื่อถือที่ทางคณะกรรมการกำหนด เช่น ใบเสร็จรับเงินที่ไม่มีหัวกระดาษ ไม่มีชื่อบริษัท สอง ใบเสร็จรับเงินชั่วคราว สาม ใบส่งของหรือบิลเงินสดที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป เป็นต้น โดยทางสำนักงานบัญชีจะดึงค่าใช้จ่ายจากเอกสารดังกล่าวมารวมไว้ในหมวดค่าใช้จ่ายต้องห้าม เพื่อให้คณะกรรมการสามารถดำเนินการตรวจสอบและควบคุมได้ง่าย ทำให้เกิดความโปร่งใสและความถูกต้องของการใช้จ่ายเงินค่าส่วนกลาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว จากการทดสอบระบบตรวจสอบค่าใช้จ่ายต้องห้ามที่ผ่านมานั้น ก็มีข้อเสียที่ปรากฏให้เห็นอยู่ นั่นก็คือ ทุกๆการจัดซื้อจัดจ้าง จะต้องออกบิลหรือใบเสร็จ โดยร้านค้าที่น่าเชื่อถือ หรือห้างชั้นนำเท่านั้น ซึ่งเป็นผลทำให้ต้องจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มาในราคาที่สูงมากกว่าราคาปกติจากร้านค้าทั่วไป ด้วยเหตุนี้แล้วทางคณะกรรมการจึงได้มีการปรับแก้ระบบการตรวจสอบค่าใช้จ่ายต้องห้าม โดยการให้ทางสำนักงานนิติบุคคลสามารถจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆจากทางร้านค้าทั่วๆไปได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องมีการแนบนามบัตรของร้านค้าที่จัดซื้อเป็นหลักฐานสำคัญในการตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้าง สำหรับการปรับแก้ระบบตรวจสอบค่าใช้จ่ายต้องห้ามนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของหมู่บ้านให้มากที่สุด โดยการเปิดโอกาสให้สำนักงานนิติบุคคลดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่มีคุณภาพสูง ราคาประหยัด และคุ้มค่ามากที่สุด ทางสำนักงานนิติบุคคลขอจบการประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ